สวรรค์แน่ๆ อือหือ อืมอืม อืม ทำไมเราต้องมาเปิดสู้แดดด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถูกกลางแพงนะครับวันนี้เราจะมากินข้าวขาหมูนะครับในสามราคาถูกกลางแพงเดี๋ยวร้านแรกเนี่ยจะเป็นข้าวขาหมูบางหว้าตอนแรกนึกว่าข้าวขาหมูบางหว้าเนี่ย originate from บางหว้าแต่ว่ามันก็มีหลายสาขามากเลยซึ่งแถวนี้เรียกว่าบางหว้าไหม
ใช่แถวนี้เรียกว่าบางหว่า
อืมแต่คิดว่าน่าแต่คิดว่าน่าจะเริ่มต้นจากบางหว้าแหละร้านนี้อยู่ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบหกทับสอง นะครับแล้วก็จะมีที่จอดรถเยอะมาก เมื่อกี้พี่เขาสับแบบได้น่ากินมากเลยดูแต่ละอย่างเนี่ยเขาสับมาดิไอเนี่ยไอตรงตรงข้อมันอะเรียกว่าอะไรนะ
คากิ
คาคาจากคาจาก
คาเอ้ยคาจาก เนี่ยเขาสับออกมาเป็นอย่างเงี้ยดูดิโอ้โหมันน่ากินอะปกติก็คือจะไม่ค่อยอินอะไรกับพวกนี้นะแต่พอเขาสับแล้วมันมันต้องลองอะและไอ้น้ำเขานะคือแบบดูเข้มข้นมากเลยมันน่าจะดูเดนส์มากแต่ลองเลยแล้วกันมันคือน้ำเดียวกัน
ยืนดูจนต้องสั่งอ่ะอะไรนะนะ
จริงตอนแรกว่าจะสั่งแค่นี้แล้วก็ยืนยืนยืนแล้วก็แบบ มันน่ากินจังวะแล้วบอกว่าเป็นขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลย อืมน้ำเขาจะแบบเค็มๆซีอิ๊วนะ อืม เออน้ำเขาเค็มจริงด้วย sample เลย เนื้อหมูแบบ นุ่มแล้วก็ตัวน้ำเขาจะจะหอมเป็นเอกลักษณ์อะแล้วมันก็จะแบบเค็มเลยอะ
กลิ่นเหมือนซีอิ๊วปะ
อืมมันไม่เหมือนที่อื่นอะที่อื่นมันจะแบบหวานๆเลี่ยนๆแต่อันนี้มัน มันยังไงอะ
มันเป็นเค็มหอม
มันเป็นสูตรเฉพาะของเขาอ่ะ
อืม
อืม มันเค็มหอม ใช่ อร่อยแล้วตัวเนื้อหมูเขาอะไม่ไม่เละเป็นแบบนุ่มแต่ไม่เละบางร้านก็คือถ้าถ้านุ่มให้เขาทำต้มมันเละเลยแต่เนี้ยมันนุ่มแต่มันยังแบบเป็นเป็นก้อนๆเนื้อติดกันอยู่ อืมกินเนื้อพร้อมหนัง อืม อืม หนังคือดีมากนุ่มแบบลิ้นดุนก็คือแบบละลายหายไปแล้วอะ อร่อย อืม ไม่น่าแหละทำไมคนถึงชอบกินแบบหนังหมูเนาะ ปกติอ่ะคนชอบกินหนังหมูพอมากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอืมอร่อย ขอลองอันนี้มั่งเป็นเนื้อข้อของเขานะครับแยก layer ชัดเจนเลยเนื้อกับหนัง อ่ะ test test ชอบกินอะไรเข้มข้น สวรรค์แน่ๆอือหือ อืม อันนี้คือแบบเนื้อนุ่ม แล้วก็มันคือแบบนุ่มละลายเลยอ่ะหาคำบรรยายไม่ถูกเพราะไม่ค่อยได้กินขาหมูแต่ว่า มันแบบนุ่มจานนี้ที่เรากินอ่ะราคาตอนแรกอ่ะคือหกสิบบาทใช่ป่ะแล้วก็ไอตัวที่เป็นคาจักอ่ะที่เป็นกับข้าวเนี่ยก็หกสิบเหมือนกันแต่พอมีไข่กลายเป็นเจ็ดสิบดังนั้นสั่งแบบกับข้าวเป็นคาจักแล้วก็มากินกับข้าวก็ดีนะฟินกว่าอีกอ่ะฟินกว่าข้าวขาหมูอีกอ่ะ เฮ้ยแต่ก่อนเป็นร้านที่สองจะบอกว่าคือร้านนี้สาขาเขาเยอะมากมีแบบ
นครปฐมมีข้างหน้าข้างนู้นข้างนี้คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่าสาขานี้มันแบบสาขาแรก original มาเนาะ
ต้องถามผู้รู้แล้วกันใครที่รู้ข้อมูลนี้เป็นแบบแฟนตัวยงมาบอกกันหน่อยว่าเออสาขาไหนเป็น original สาขาไหนเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาขาเนี้ยอร่อยนะครับสาขาอื่นไม่รู้
สาขาอื่นเหมือนกันเพราะว่าเขาต้มมาเหมือนกันเป็นญาติๆกันสูตรเดียวกันหมดเลยเขาบอก
เอาเหมือนกัน ไม่แต่เราไม่ได้กินไงเราไม่รู้
อ๋อ
เออ
โอเคเหมือนกันนะ
โอเคงั้นก็โยนให้ปากใครปากมันแล้วกันนะ
ร้านที่สองชื่อว่าขาหมูแช่เย็นตือคาตัง ฟังดีนะขาหมูแช่เย็นก็คือเขาจะเอาตัวตัวขาหมูที่เรากินอย่างที่เป็นซุปเป็นน้ำเป็นหนังเป็นเป็นเนื้อหมูอ่ะเอามาแช่ตู้เย็นแล้วก็เป็นแบบเยลลี่ดึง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 อ่ะอันนี้คืออยากรู้มากว่ารสชาติอ่ะจะเป็นยังไงนะครับไปไปพิสูจน์กัน
จริงๆแล้วอ่ะเราขายมาตั้งนานแล้วนะต้องขอบคุณว่าเด็กวัยรุ่นเห็นเป็นของแปลกส่วนรุ่นพี่เนี่ยเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าพ่อแม่เคยพามากินและอาหารตัวนี้เหมือนถูกลืมไปไง
ทำอยู่แล้ว อืม
เหมือนกับว่าเฮ้ยยังมีคนขายอยู่เหรอคือจริงๆแล้วอ่ะไอ้ขาหมูแช่เย็นอ่ะมันมีมานานแล้วนะเอ่อต้องบอกว่ารุ่นอากงละแล้วต่อมาก็เป็นรุ่นพ่อถ้าพ่อตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าแล้วก็ต้องบอกว่ามันน่าจะมีมาเป็นแปดสิบกว่าปีแล้วแหละจริงๆแล้วก็คือเราอ่ะเป็นรุ่นที่สามแล้วมามาทำต่อต้องบอกว่าไอ้ขาหมูแช่เย็นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการถนอมอาหารของคนสมัยก่อนหรือเปล่ามันก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมารุ่นอากงรุ่นพ่อเขาขายอ่ะคือสมัยนั้นอ่ะยังไม่มีตู้เย็นเขาก็เลยต้องตีเป็นลังไม้แล้วก็ใส่น้ำแข็งแช่ฉะนั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะจะขายได้เฉพาะหน้าหนาวเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่เปลืองเรื่องน้ำแข็งถ้าเป็นหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขาหมูแช่เย็นของเราอ่ะเราไม่ได้ใส่วุ้นพอเอาออกมาข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวก็ละลายละเราใช้เวลาเคี่ยวหนังแล้วก็ตัวขาหมูเพื่อให้มัน
อ๋อ โอ้ ครับ อ๋อ
เขาเรียกเป็นเจลาตินของมันเองโดยธรรมชาติไงไม่มีอะไรเข้าไปเจือปนเลย ต้องบอกว่าเกิดจากเจลาตินของไอตัวหนังอะไรพวกนี้ความเหนียวที่ว่าเราเคี่ยว เพราะว่าเวลาเราเคี่ยวเนี่ยเราต้องใช้เวลาเคี่ยวถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ฉะนั้นขาหมูแช่เย็นเราอะไม่ใช่ว่าทำแล้วขายขึ้นได้เลยนะ ก็คือต้องทำแล้วก็ให้เขาเซตตัวหนึ่งวันในถังน้ำแข็ง อย่างเราทำขาหมูร้อนอ่ะก็อีกสูตรหนึ่ง ถ้าขาหมูเย็นก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง คือก็ต้องบอกว่ามันมันอาจจะว่ากินโดยความที่อะไรอ่ะแปลกของมันมากกว่าว่ามันกินแล้วเหมือนเยลลี่เหมือนอะไรอย่างเด็กวัยรุ่นอ่ะเขามากินอ่ะกลายเป็นว่าเขาก็ตั้งนิยามให้ว่ามันเป็นขาหมูเยลลี่ แต่บางคนเขาก็มากินแล้วก็เหมือนกับเขาก็จะบอกว่าเป็นเหมือนไข่เยี่ยวม้า
อ่า
เหมือนปีโป้มา
ขาหมูแช่เย็นจานนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบดูดิดึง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 เหมือนแบบไขมันบนพุงเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นราคาครึ่งขันหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเกิดว่าเราขันหนึ่งเต็มๆตอนที่เขาทำอ่ะเห็นป่ะในฝ่ามือหนึ่งอันนั้นอ่ะสองร้อยนะครับแต่ว่าเราครึ่งขันก็พอแล้วก็กินเปล่าๆโดยที่ไม่ต้องมีข้าวก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ดู มันเป็น เหมือนกับเอาตัวน้ำขาหมูมาแช่เย็นแล้วก็ไม่มีเจลาตินอะไรทั้งสิ้นแต่มันเกาะขนาดนี้เออแสดงว่าไอตัวหนังหมูมันน่าจะมีความแบบเจลาตินสูงคอลลาเจนสูงเข้าไปก็จะได้แบบผิวเด้งๆ ครึ่งหนึ่งแล้วกันเยอะไป อีกครึ่งหนึ่ง เหมือนร่างกายมันกำลัง rejecting อยู่อ่ะมันแบบสมองสั่งว่าไม่อยากลองแต่ว่าปากจะต้องลอง เป็นไหม แต่ว่ารสชาติโดยรวมมันก็เหมือนเหมือนกินเยลลี่รสขาหมู แบบนั้นเลย
สายตา
มันมันเหมือนน้ำตาไหลนิดว่าน้ำตาคลอ ถ้าคนที่ชอบกินมันน่าจะชอบนะมันมีความแบบอารมณ์แบบไข่เยี่ยวม้าเดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มขาหมูหน่อย อืมอืมถ้ากินเปล่าๆอ่ะเลี่ยนแต่พอถ้าเกิดว่ากินกับน้ำจิ้มคือเข้ากันมันจะช่วยตัดเลี่ยนแล้วก็เพิ่มรสชาติเข้ามาแล้วก็น้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบอ่าน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆอารมณ์แบบซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วเออใครที่ไม่กินเผ็ดน้ำจิ้มคือเขาแบบเผ็ดมากถ้าเกิดว่าสั่งขาหมูปกติที่เป็นน้ำแล้วกินกับน้ำจิ้มเนี่ยน่าจะดีเหมือนกันนะครับผม ไม่ออกแดดเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านที่สามแล้วนะครับเป็นร้านขาหมูร้านแพงนะครับเมื่อก่อนร้านนี้จะอยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบแต่ว่าเขาย้ายมาตรงนี้คือใหญ่มากใหญ่คุณดินี่ตรงนี้เป็นแอเรียของเขาเลยนะถ้าใครมาแถวนี้ให้ปักหมุดว่า สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษนะครับโอเคไปเข้าไปข้างในกันคือข้างในตกแต่งคือแบบมีความแบบเยอรมันมากแล้วเดี๋ยวไปดูชุดพนักงานเสิร์ฟคนนั้นแบบน่ารักมาก so cute นี่ไงน่ารักมากสวัสดีครับอันนี้เป็นชุดประจำแบบเออเยอรมันเลยป่ะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงทุกคนจะใส่แบบนี้หมดเป็นชุดบาวาเรียน
อ๋อ เออใช่ใช่จำได้แล้วตอนตอนเคยผมไปเยอรมันอยู่แบบรอบนึงแล้วก็เขาก็แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสิร์ฟเบียร์แบบแก้วใหญ่
ใช่ค่ะอ่าที่นี่ของเราแก้วใหญ่สุดหนึ่งลิตรค่ะ
ๆหนึ่งลิตรนึกถึงเยอรมันก็คือขาหมูเบียร์ไส้กรอกนะฮะเซนดิโชอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเดี๋ยวไปไปนั่งกัน
ของเราจะเป็นขาหมูทอดที่เป็นตัวมี recipe มาจากเยอรมัน วิธีกรรมวิธีของเราก็จะแปลกกว่าที่อื่นหน่อยก็คือของเราจะมีการต้มกับตัวที่เป็นสมุนไพรแล้วก็ตัวที่เป็น herb ของเยอรมันประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง
อืม
หลังจากนั้นก็พักตุพักให้ตัวขาหมูพักตัวหน่อยนะครับเซ็ตตัวหลังจากนั้นถึงเอามาทอดหนังที่หนังที่ก็จะเป็นหนังกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
อย่างในในจานเนี่ยก็จะเสิร์ฟคู่กับพวกแบบมันมันจะมีมันบดมี
อันนี้อันอันนี้แล้วแต่เลยครับ โดยปกติแล้ว basic ของไบโอโตจะเสิร์ฟกับตัว potato dumpling ก็คือเศษขนมปังปั้นกับตัวมันบดนะครับ แล้วก็ไปปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ไปต้มเป็น potato dumpling เสิร์ฟกับ sauerkraut อันนี้คืออันนี้คือเป็นตัว recipe ประจำตัวเหมือนเสิร์ฟที่เยอรมัน sauerkraut ก็จะเป็นกะหล่ำปีดองที่เรานำเข้าจากเยอรมัน แล้วก็มา marinate ในสูตรของไบโอโตเองซอสเป็นเกรวี่ครับเป็นเป็นเกรวี่ที่ที่ที่เป็นสูตรของไบโอโตมาทั้งหมด
อืม
สามสิบแปด ปีครับผม
อย่างร้านเนี้ยเมื่อก่อนอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบนะครับทำไมถึงย้ายมาที่นี่ครับ
ไบโอโต้เนี่ยจริงๆแล้วมีโครงการขยายขยับขยายร้านอาหารตั้งนานแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเปิดมาทั้งหมด สามสิบแปด ปี เราคิดว่าเราเปลี่ยนสถานที่ใหม่มาอยู่ที่ใหม่ แล้วก็ได้มีในโซนที่เราอยากได้ เพราะไบโอโต้อยากได้อยากอยากได้โซนที่เป็นธรรมชาติ เราเอาบรรยากาศทุกอย่างเอากลับเอากลับมาอยู่ที่ร้านใหม่หมด แต่เพิ่มเติมที่จะมีจุดเช็คอินให้ลูกค้ามากขึ้นเท่านั้นเอง
ใหญ่มากพี่บอล ขาหมูราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะฮะเป็นสไตล์แบบเยอรมันมีขาหมูแบบชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งอย่างนี้เลย กินยังไงล่ะทีเนี้ย กัดเลยเหรอ
เขาบอกว่าหนังเขากรอบมาก
จริงเหรอ
ใช่
ขอลองนะ อืม กินแบบดิบๆอืมหนังอร่อย
กรอบไหม
กรอบ หนังแบบสะใจเลยอ่ะ แต่หนังคือแบบ รสชาติดีอ่ะแบบเหมือนเขาปรุงมาแล้วหมักมาแล้ว
เสียงแบบโคตรกรอบ
หนังแบบดีมาก กินเนื้อหน่อย อืม เนื้อก็นุ่มนะแล้วซอสเนี่ยมันแบบกลมกล่อมเลยอร่อยเลยมันแบบ นัวๆครีมครีม จะยังไงดีเนี่ย
มันต้องเอามีดแบบลงกลางๆแล้วก็หั่นไปก่อนอ่ะเออลงไปจะ
นี่เหรอ
ใช่ เราไม่ใช่คนเดียวมันเลยกินไม่ค่อยถูก
จริง อืม อืม รสชาติดีมากหนังแบบกรอบแล้วก็ตัวเนื้อมันจะมีความนุ่มๆเหนียวๆนุ่มแบบเนื้อแน่นไม่ให้นุ่มเหนียวนุ่มแบบเนื้อแน่นแล้วก็ซอสเข้าไปมีความแบบละมุนอ่ะเฮ้ยมันดีอ่ะ จริงๆไอตัวหนังมันทำให้ทุกอย่างมันแบบ อืม ซอสเขาอร่อยมากเลยนะ
ต้องกินคู่กับผักด้วย
อืม แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบเป็นแป้งให้ทำมาให้กินครบอาหารห้าหมู่หรือถ้าเกิดว่าใครตัดเลี่ยนด้วยอันนี้ก็ได้นะ
เอาหล่นของในมือขวาก็คือหล่นไป
ในกล้อมหายแล้ว ใน
อืม
หมด
ในกล้อมหายแล้ว
ไม่สนใจเลย อาหารว่าง
นี่ชิ้นนี้ปะ
ไม่เมื่อกี้มัน
อ๋อเมื่อกี้มัน
อะไรเนี่ยเพิ่งกินไปคำแรกเองเมาแล้ว
อืม อืม อืมคือมันเขาจะไม่ได้แบบเนื้อเละเนื้อเนื้อเป็นครีมเหมือนมันบดอ่ะมันจะเป็นมันบวกกับขนมปังมีความแห้งแต่ก็ไม่ได้ร่วนขนาดนั้นอืม อร่อยว่ะ อืม อืม
อันนี้น้ำแก๊กฮวย
อืม
แต่หัววัน
อืม ดี จะกินไงให้หมดก่อนอ่ะหญิง
อุ้ย เป็นผู้หญิงจะแทะได้ยังไง
จบกันไปแล้วนะครับกับถูกกลางแพงขาหมูนะครับเหมือนเดิมนะฮะหญิงชอบร้านอะไร
ชอบร้านแพงค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าปกติส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบทานหนังหมูเลย แต่ว่าร้านเนี้ยก็คือหนังหมูกรอบมาก แล้วก็ยิ่งกินกับน้ำจิ้มของเขาอ่ะมันมันทำให้เราแบบกล้ากินหนังหมูมากขึ้น
อืมน้องเชียร์ล่ะ
ชอบร้านถูกค่ะเพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบเป็นรสชาติที่เรากินแบบคุ้นเคยแล้วก็แบบตัวน้ำซุปที่มันราดหอม
อืม สำหรับนั้นแล้วคือจริงๆแล้วถูกกลางแพง อี พี เนี้ยมันเป็นขาหมูที่ค่อนข้างวาไรตี้เออมันจะแบบไม่ใช่แบบขาหมูที่เรากินทั่วไปตลอดเวลาเนาะอย่างร้านถูกอะใช่แต่ร้านกลางก็จะเป็นขาหมูแบบแช่เย็นส่วนร้านแพงก็จะเป็นขาหมูสไตล์เยอรมันก็คือเป็นสามร้านแบบสามสไตล์ที่แตกต่างกันจริงพี่บอลก็กินหมดเลยนี่สามร้านพี่บอลชอบร้านอะไร
ใช่ ชอบกับสามร้านเลย
อ่ะ
โอ้โห
เป็นคนชอบกินแสดงว่าเป็นคนชอบกินขาหมู
เด็กอ้วน
ชอบมาก
ถ้าเลือกหนึ่งร้านต้องสั่งมาตอนนี้เลยเนี่ย
ชอบ ชอบร้านแรกร้านถูก
ร้านแรกอ่าเหมือนกันนะก็ชอบร้านถูกเหมือนกันเพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกว่ามันกินได้อีกอยากสั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านกลางรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงจริงๆ
อืม
เข้าไม่ถึงจริง
เห็นด้วยหนูก็เข้าไม่ถึง
ถึงอี
อืม
หนูก็เข้าไม่ถึง
ส่วนร้านแพงเนี่ยเรานัทก็ชอบหนังหมูมันนะแต่ว่ามันก็
นานๆกินที
เออนานๆกินทีมากกว่าแล้วก็พอพูดถึงเรื่องความคุ้มอะไรอย่างเงี้ยร้านแรกมันก็ค่อนข้างคุ้มเลยอ่ะเออได้อิ่มครบข้าวหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกดสั่นกระดิ่งเราด้วยนะครับ